เทศบาลเมืองมหาสารคามให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน เทศบาลตำบลบางหญ้าแพรก จังหวัดสมุทรสาคร เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา ณ อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลสามัคคีวิทยา นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานเทศบาลตำบลบางหญ้าแพรก จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล และพนักงานเทศบาลร่วมการต้อนรับคณะศึกษาดูงานในครั้งนี้ ตามที่เทศบาลตำบลบางหญ้าแพรก จังหวัดสมุทรสาคร ได้จัดทำโครงการศึกษาดูงานบทบาทสตรี กับการพัฒนาการจัดการสิ่งแวดล้อม เพิ่มพื้นที่สีเขียว และการจัดการขยะในโรงเรียนต้นแบบในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม ของเทศบาลตำบลบางหญ้าแพรกขึ้น โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย พิธีกรกล่าวแนะนำคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล และกล่าวต้อนรับคณะศึกษาดูงาน มอบของที่ระลึก จากนั้นได้บรรยายให้ความรู้ในหัวข้อ การจัดการสิ่งแวดล้อมเพิ่มพื้นที่สีเขียว และการจัดการขยะในโรงเรียนต้นแบบในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยวิทยากรจากสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และหัวข้อบทบาทสตรีกับการพัฒนา และการส่งเสริมอาชีพในชุมชน โดยวิทยากรจากกองสวัสดิการสังคม ศึกษาดูงานนิเทศการชุมชน และผลิตภัณฑ์ชุมชน จากกลุ่มสตรีและวิสาหกิจชุมชนเทศบาลเมืองมหาสารคาม ศึกษาดูงานวัดป่าวังน้ำเย็น และเข้าที่พักโรงแรมเอสตะวัน รับประทานอาหารเย็น โต๊ะพาแลง ณ อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลสามัคคีวิทยา และชมการแสดงต้อนรับจากวงโปงลางเพชรภูมินทร์โรงเรียนเทศบาลบ้านค้อ